จะดีแค่ไหนถ้าคุณมีสื่อ AI ช่วยสอนภาษาอังกฤษรูปการ์ตูน AI พูดภาษาอังกฤษแบบขยับปากได้ออกเสียงได้ชัดเหมือนเจ้าของภาษาไม่ต้องเสียเวลาในการเตรียมการสอนสื่อสนุกนักเรียนเรียนรู้แบบเข้าใจง่าย The interview questions Good morning Please take a seat Could you tell me about yourself Could you please tell me a little bit about your family? What is your name? What do you want to drink? What time is it? What subjects would you like to take? Hi everyone. Welcome to English class. Today we will learn about verb to be. Verb to be present form have 3 words. is am are โชคดีของคุณแล้ว เราจะช่วยคุณสร้างสื่อที่มีคุณภาพภายในเวลาอันสั้นและแสนจะง่ายดายใครๆก็ทำได้สนใจทักอิน็อกซ์หาทีมงานได้เลยค่ะ